สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราจะมา vlog
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ท้องฟ้า
ท้องฟ้าจำลองเป็นสถานที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยและเอเชียใต้ เริ่มสร้างใน คศหนึ่งเก้าหกสอง และสร้างเสร็จใน คศหนึ่งเก้าหกสี่ ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทในจังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้และการศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ในท้องฟ้าจำลองมีโซนต่าง ๆ เช่น แอนไตดรัก เอ็กซิบิชั่น สเปซแอนด์ไทม์ เดอะซีเคร็ตออฟไลฟ์ และมีห้องดูดาวที่จะแสดงเป็นรอบ
ฟ้าจำลองนะครับ เจ๋ง
วันนี้สั่งตั๋วไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมคุณไม่ใช่ไหม
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ อะไรกัน
นี่พวกเราจะเข้าไปอยู่แล้ว โอ้ my god โอ้ my god กูมองไม่เห็นเลย กูมองไม่เห็นเลย กูมองไม่
เดี๋ยวตอนนี้ปรเมศเขาจะไป ลองเล่นสักเครื่องเล่นหนึ่งนะครับ
นี่คือจารสโกปนะครับ เวลาหมุนอ่ะ มันจะ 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 ดูดิ น่าสนใจมากเลยไหม น่าสนใจมากเลยไหม Yo มิสเตอร์เบง yo มิสเตอร์เบงกระโดดโลดเต้น oh my god โอ้ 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 โอ้คนคนติดยา
Oh shit.
ไม่สนุก เล่นอะไรอยู่ครับ พี่เบ้งเล่นอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่คือเราในอนาในในอนาคต
อันนี้น่าจะสะท้อนถึงผมมากที่สุดแล้วนะครับผม
เป็น เป็นเด
เครื่องเล่นเขาเปิดให้เล่นตอนบ่าย
จริงเหรอ เครื่องเครื่องเปิดเล่นเหรอเปิด พี่เบ้งนี่คืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว ควรควรจะรู้นี่ไม่ใช่เหรอไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหน I love you.
อันนี้คือความรักที่ผมให้พวกให้สำหรับพวกคนดูคลิปวิดีโอนะครับ
I love you. ไปแล้วหมุนต่อ
อะไรคือความลับของชีวิต เออ
ทุกคนนี่ของเบง นี่คือของเบง ของเบงยืนข้างๆดิยืนข้างๆดิดูดิเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ อันอันไหนลิงวะ อันไหนลิงอะ เราไม่เราไม่รู้เลย อันไหนลิงอะอันไหนอันนี้เฮ้ยลิงเดิน
เราว่าเราอยู่จะครึ่งคลิปแล้วนะ หยุดถ่าย
เราอยากกินปู เหมือนกัน
สวัสดีครับทุกคน เรากำลังอยู่ห้องบริการธรรมชาติ กำลังเดินอยู่ เดี๋ยวเราก็จะเข้าดีนะครับ
เหม็น
และตอนนี้กำลังข้างอยู่สายป้ายบอกอะไร ก้อนหิน แล้วก็เด็กทำอะไรไม่รู้ โลกเรานะครับ โอ้ โลกเรากำลังโดนไฟไหม้ โอ้ แย่แล้วครับ โอ้ no พลาสติก พลาสติกอยู่ทิ้งทั้งหมด โอ้ นี่ไม่ดีนะครับ เราต้องดูวิธีการการพลาสติก แล้วก็ประหยัดโลกเรา โอ้ พลาสติก อืม เราจะต้องอ่านป้ายนี้ก่อนนะครับ อืม รถนี้ รถประเทศไทย เราจะประหยัดพลาสติกได้ไง อืม ไปเราต้องอ่าน เราต้องสังเกตหน่อย และและนั้นเราก็ออกนะครับ